สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOWNAME นะครับ โปรโมชั่นช่วงโควิดมาแล้วนะครับ ใครอยากรอฟังโปรโมชั่นดูดีๆนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นรถเบนซ์ บี เอ็ม ราคาพิเศษหลายคันเลย ไปดูกันนะครับ นะครับ ช่วงโควิดช่วงนี้นะครับ พี่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปพบปะใคร แต่ถ้าอยากได้รถนะครับ อยู่ที่บ้านได้เลย ดูรีวิวเรารีวิวตามจริงอยู่แล้วนะครับ เรามีบริการส่งถึงที่นะครับ ทั่วประเทศเลย เรามีบริการทำความสะอาดรถทุกคันก่อนส่งถึงลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอน ไปดูครับโปรโมชั่นสุดๆของโควิดเป็นยังไงบ้างไป มาดูโปรโมชั่นคันแรกนะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ นะครับ เป็นเยอรมันวินเทจ ตอนนี้ราคาขึ้นนะครับ แล้วก็หารถใช้คำว่ารถแท้นะครับ คำว่ารถแท้คือรถที่มีทะเบียนแท้ไม่ใช่รถสวมนะครับ ค่อนข้างยาก คันนี้รถทะเบียนแท้นะครับ เช็คจากเอกสารผมได้เลยนะครับ คันนี้ restore มาหมดแล้วนะครับ วางเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ มาแล้ว ทำสีมาใหม่แล้ว ตัวถังไม่มีผุเลย พร้อมใช้ พร้อมซิ่งได้เลยนะครับ ผมมี full review แล้ว วันนี้ราคาพิเศษนะครับ จาก สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจมาดูสภาพได้เลย คันนี้คุ้มมากนะครับ เครื่องเดี๋ยวมาดูภายนอกนะครับ ภายนอกเป็นสีขาวนะครับ สีสภาพเดิมๆนะครับ สีพร้อมใช้นะครับ เจ้าของเก่ามีการทำมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เขาชุดแต่งเป็นชุดแต่ง M นะครับ ไฟนะครับ ดูได้เลยก็เป็นไฟเดิมสวยๆเลย ผมมีรีวิวเต็มไปแล้วนะครับ ให้ดูสภาพโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งล้อนะครับ ตัวนี้เป็น Ray วี อาร์ Folk Racing แท้นะครับ ต้องบอกว่ายางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนปีนี้ด้วยนะครับ ยางเป็นขอบ สิบหก ผมว่าช่วงล่างนุ่มนวลมากนะครับ ที่สำคัญโช้คนะครับ เป็น Bilstein บี ทู นะครับ เห็นโช้คนะครับ โช้คนี้หลายหมื่นนะครับ เปลี่ยนมาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท มีบิลให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องดูนะครับ โอเค เครื่องนะครับ วาง เอส อาร์ ยี่สิบ มานะครับ เพิ่งวางเลยนะครับ เพิ่งวางเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วเอง เครื่องดีมากนะครับ ผมบอกเลยว่าซิ่งกำลังดีนะครับ ทุกอย่างเครื่องตัวถังเดิมๆนะครับ ไม่มีผุเลย ต้องใช้คำนี้นะครับ ทุกคนมาเช็คดูได้นะครับ สภาพดีๆ จริงๆ คันนี้มีคนหมายปองแล้วนะครับ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะรับตอนนี้นะครับ คือหลุดมัดจำมา เราก็เลยราขายถูกๆเท่านั้นนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หลังคาเนียนๆเลยนะครับ ผมมีขับให้ดูแล้วคันนี้นะครับ คิ้วทุกอย่างเจ้าของเก่าส่วนใหญ่ถ้าเปลี่ยนได้เขาเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ คิ้วเดิมๆเลย คิ้วหลังนะครับ สวยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ข้างหลังนะครับ ท่อ จี ดี นะครับ ท่อซิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ นะครับ ให้ดูสภาพเลย นะครับ body ทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหลังดีกว่า มีคนถามว่าสภาพข้างหลังเป็นไงบ้าง รถคันนี้ไม่มีผุนะครับ ข้างหลังเนี่ยดูให้ได้เลย พรมนี้สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีผุเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ เขาจัดการมาหมดแล้วนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ พรมสวยๆเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยเลย นะครับ ตัวถังเดิมๆครับ นี่ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะ ฝากระโปรง ยังสวยอยู่เลยนะครับ อุปกรณ์ นะครับยังเปิดปิดได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ดูสภาพได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูข้างในกันนะครับ นี่แผงประตูนะครับ แผงประตูเดิมๆตามสภาพนะครับ ชาย ก็สวยๆเหมือนเดิมนะครับ มีตามสภาพบ้างเบาะนะครับ จริงๆคันนี้เบาะเดิมสวยนะฮะทำหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูข้างหลังนะครับ นี่ผมข้างล่างก็ตามสภาพสวยๆนะครับ คอนโซลกลางก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ เบาะ นะครับ ข้างหลังเดิมๆ ข้างบนสะอาดนะครับ ผมบอกเลยว่า ราคาขึ้นแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่า นะครับ ภายในคอนโซลไม่แตกนะครับ ปกติตามอายุก็ถึงเวลาของมันแล้วนะครับ เราจัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่า สตาร์ท สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ โอเค อันนี้เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ขับซิ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการไปเปลี่ยนเครื่อง ผมว่าซื้อไปขายเครื่องก็ยังมีเงินเหลือนะครับ เดี๋ยวนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ เครื่อง บี เอ็ม เดิมๆน่าจะค่อนข้างขับและดูแลยากนิดนึงนะฮะ สภาพดีๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ ว่าโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่แล้วไปดูคันต่อไปกันโอเคครับ มาดูโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Mercedes-Benz E-Class เป็น E-Class อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับ ตัวรถเป็นปี ศูนย์สี่ นะครับ เป็นรถ E-Class Classic Body สวยนะครับ ไม่มีชนหนักที่สำคัญคือรถ สภาพดีมาก ผมบอกเลยว่า ผมขับเหยียบ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด นี่นิ่งมากนะครับ รถคันนี้มีเพิ่ง service นะครับ มีเปลี่ยนหัวฉีดมาใหม่นะครับ แล้วก็มีเรื่องระบบน้ำมันนะครับ ช่วงล่าง รถเพิ่งเปลี่ยนยางให้นะครับ พอดีมีลูกค้ามาดู ผมก็เลยเปลี่ยนยางใหม่ให้เขานะครับ สเปคเนี่ย สเปคยางหายากด้วยนะครับ มาดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกเนี่ย ตัว E-Class ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถสีบรอนซ์นะครับ เป็นตัวคลาสสิก สีมีเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ อ่ากันชนนะครับตะข่าย นะครับทุกอย่างใหม่ผมมีซื้อตะข่ายเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยไฟใช้ได้เลยนะครับเครื่องดีเดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ รถคันนี้ body สวยนะครับไม่มีชนหนักนะครับเนี่ยสีเดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้เป็น ดีเซลสี่สูบนะผมบอกเลยว่าจริงๆต้นอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่ขับดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ช่วงล่างดีมากเลยคันนี้นะครับแม็กเป็นแม็ก เอ็ม จี นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยางอาจจะเป็นยางปีเก่าแต่เป็นยางใหม่ยังไม่เคยยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับตัวคลาสสิกที่สำคัญอยากให้ดูคือภายในครับ ภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับหายากนะครับผมบอกว่าสีดำเนี่ยหายากจริง ส่วนใหญ่จะเป็นสีเบจนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเล็กน้อยเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นวันสงกรานต์เนาะ อุปกรณ์ร้านอะไหล่ปิดหมดเลยนะฮะ นะครับภายในสีสวยๆเลยนะครับ ลายไม้สีดำนะครับมีเปลี่ยน จอ เจ วี ซี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ นะครับไมล์แสนแปด รถมีเปลี่ยนจอ เจ บี แอล มาเรียบร้อยนะครับทำเครื่องเสียงมานะครับภายใน สภาพดีนะครับ สวยมากนะครับสีดำสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับเป็น อี ซี ดี ไอ นะครับ วันนี้นะครับลดพิเศษนะครับ ดูสภาพโดยรวมถือว่าสวยแล้วนะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นโควิดนะครับลดพิเศษจาก สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับจริงๆมีคนมาดูแล้วนะครับเราลดพิเศษไปเลยสำหรับคนที่ต้องการพร้อมใช้นะครับคันนี้ มี service นะครับเปลี่ยนหัวฉีดระบบน้ำมันให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลายหมื่นนะครับเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นคันต่อไปดีกว่านะครับ รถ Mercedes-Benz E-Class อี สอง สอง ศูนย์ ดี ปี ศูนย์สี่ นะครับตัวคลาสสิกนะครับภายในสีดำย้ำเลยว่าภายในสวยราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นคันต่อไปกัน โอเคครับมาดูโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นช็อคโควิดอันแรกนะครับ Mercedes-Benz E-Class นะครับตัวนี้เป็น อี สองร้อย ตัวนี้รหัสเป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับตัวนี้เป็นโค้ด C ตัวสุดท้ายปี หนึ่งเก้าเก้าหก เครื่องเป็น M ตองหนึ่งเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้ผมเคยตั้ง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับช็อคโปรโมชั่นไปเลยครับเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไม่ลดแล้วนะครับเนื่องจากว่าอยากให้ทุกคนช็อคนะครับเอาให้คนพร้อม ย้ำนะครับสีนี้เป็นสีขาวแท้โรงงานนะครับ ลองให้ทุกท่านลองไปดูเลยที่ที่คนมาซื้อนะครับเขาบอกเลยว่าสีขาวแท้โรงงานนะครับแท้นะหายากมากนะครับคันนี้มี restore ภายในภายนอกมาหมดแล้วนะครับสีขาวสวยๆเลยไม่มีผุนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้มีทำสีขาวมานะครับ ไฟหน้าเดิมๆนะครับกันชนทุกอย่างเดิมใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องสตาร์ทดีมากนะครับ กาบ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ ฝาเครื่องจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ โอเคคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกผมจะย้ำอีกทีว่าคันนี้เป็นสีขาวแท้โรงงานไม่เคยกลับสีนะครับ เลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ภายในสีขาวนะครับรถเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับ เนี่ยตัวเพลทยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเพลทสีขาวนะครับรถมีทำสีมาแล้วนะครับอายุขนาดนี้ก็ต้องมีทำมาแล้วบ้างเนาะแต่รถไม่มีชนหนักนะครับรถเดิมๆเลย รถนะครับมีปัญหาหลายอย่างแก้ปัญหาหลายอย่างที่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ มีนะครับอย่างเช่นคันเร่งที่เขาบอกคันเร่งจมนะครับเขามีการเดินสายคันเร่ง ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพัดลมหม้อน้ำนะครับความร้อนไม่ขึ้นแน่นอน พัดลมฝืดนะครับเนี่ยหมุนแล้วฝืดอยู่เลยนะครับสายไฟหม้อน้ำทุกอย่างนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลมานะครับเนี่ยดูได้เลยว่าสายส่วนใหญ่เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ตรงกลางตรงนี้เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ปัญหาที่จะมีส่วนใหญ่เขาแก้ไว้หมดแล้วนะครับ รถไม่มีผุนะครับ กาบนะครับตัวนี้อย่างโค้ด C ก็จะเป็นกาบแบบนี้ กาบสวยๆนะครับรถไม่มีผุนะครับ กระจกข้างสวยๆ ที่เปิดแบบนี้นะครับ คิ้วยางส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แม็กช่วงย่างยังใช้ได้อยู่นะครับฝั่งตรงนี้ส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าชอบ ผุนะครับเขาทำมาหมดแล้ว ข้างหลังนะครับโค้ด C จะเป็นตัว ใหม่แล้วไฟจะเป็นสีขาวแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ข้างในรถ เดิมๆเลยนะครับสีเดิมๆเลย ทุกอย่างเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนหนักเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงภายในนะครับ โอเค ดูนะครับรถสภาพใหม่มากนะครับ ทุกอย่าง restore มาหมดแล้วนะครับพวงมาลัยหุ้มใหม่แล้วนะครับ มีเก็บเล็กๆน้อยๆมีชิ้นนี้ที่ต้องซื้อเพิ่มเท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้ยังหาซื้อไม่ได้นะครับของสวยๆไม่มีนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเก๊ะยังใช้ได้นะครับข้างบนก็ยังเปิดปิดได้หมดนะครับไฟยังใช้งานได้อยู่คอนโซลกลางกระจกปรับได้นะครับเบาะ นำเสนอนะครับเบาะเดิมๆ สภาพสวยมากนะครับ กำมะหยี่ข้างล่างยังใช้งานได้ สวยเลยนะครับประตู ที่นั่งข้างหลังนะครับ สวยมากผมมีรีวิวเต็มๆไว้แล้วนะครับเดี๋ยวขอรีวิวจากน้องๆได้นะครับใต้ลิงก์ได้ลิงก์ได้เลยนะครับเบาะ ดูนะครับข้างบนสวยมาก ซื้อสภาพแบบนี้ยากนะครับนี่ยังมีอยู่เลยฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะครับ ลองสตาร์ทรถนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ แอร์เย็นไฟไม่โชว์นะครับ ไมล์สองแสนเจ็ดกว่านะครับ แอร์เย็นๆเลย สภาพดีๆนะครับ เข้าเกียร์สบายมากนะครับ เดี๋ยวลองไปเหยียบดูดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ เรามาทดลองขับดูนะ ผมบอกเลยว่า คันนี้สภาพข้างในดีมากนะครับ เครื่องดีมากเนาะ เครื่องเขาทำมาหมดแล้วนะครับ ดูเราเหยียบทีนึงล้อฟรีเลยนะครับเนี่ย ช่วงล่างนิ่มมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องตองหนึ่งแล้วเนี่ย บอกเลยว่าขับดีเนี่ยนุ่มนวลมากเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ นี่คือเมื่อกี้เราขึ้นลูกระนาดนะครับ แทบจะไม่มีความรู้สึกเลย คือนุ่มนวลจริงๆนะครับ สภาพโดยรวมเดิมๆเลย ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ สภาพเดิมสีขาวเดิมหายากครับ เห็นสภาพนะครับ แล้วก็รายละเอียดของ Mercedes-Benz นะครับ E-Class ตัวนี้เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ตัวสุดท้ายโค้ด C ย้ำว่าขาวแท้นะครับ restore มาหมดแล้ว ลองหาดูในตลาดนะครับ ว่าสีขาวแท้ๆ แล้วก็ restore มาแล้วเนี่ยมีแบบนี้ไหม แล้วคุณลองไปหาทำเองนะครับ จะรู้ว่าคาราคาทะลุแน่นอน วันนี้นะครับ โปรโมชั่น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเลย ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เท่านั้นนะครับ ราคาสำหรับคนที่พร้อมมาดูได้เลย ผมบอกเลยว่าขาวแท้สภาพแบบนี้หายากครับ เอารถไปใช้งานได้เลยนะครับ รถ restore แล้วก็จัดการมาหมดแล้วครับ ช้าอด
โอเคครับเห็นโปรโมชั่นทั้ง
นะครับ
สาม คันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก นะครับ คิว อาร์ Code ตามนี้หรืออยากได้รีวิวฉบับเต็มคันไหนนะครับ แจ้งแอดมินเราได้เลย แอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ โควิดช่วงนี้นะครับ เอ่อเป็นช่วงที่ระบาดค่อนข้างหนักเลยนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคันทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อยากได้รถคันไหนเรามีบริการส่งถึงที่เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง KNOWNAME ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ